สวัสดีครับแม่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
ครับสำหรับมาตามความฝันของน้องลำไพ
อืม
ความฝันน้องลำไพ
นะครับ ความฝันของน้องลำไพเพิ่นฝันเราบอกครับแม่
มีแต่เพิ่นฝันว่าเพิ่นแจกเงินคนเบิดบ้านมีแต่ฝันว่าแค่นี้
อืม
น้องลำไพ
ค่ะ
ฝันว่าได้แจกเงินคนเบิดบ้าน
ค่ะ
ป๊าดไปวันที่ถือเงิน
<chuckles>
เพิ่น
มีได้ถือเงินถือหลายบ่
เพิ่นฝันแบบนี้
เพิ่นโทรมาเว้าให้แม่ฟัง
แม่นค่ะเพิ่น
ว่าเพิ่นฝันแบบนี้
ฝันแบบนี้ แต่ว่าตัวเลขฝันได้แต่ว่าฝันเพียงแต่ว่าแจกเงินคนเบิดบ้าน
ครับ คือจั่งงวดก่อนนี่เพิ่นฝันว่าฝันเห็นแต่หมู่เก่าๆ
เห็นหมู่เก่า เลขออกศูนย์เก้าเพิ่นว่า
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเลขสิออกตัวเก่าตอนนั้น ตอนนั้นได้โทรหาเพิ่นอยู่เนาะ
เลยโทรหา
เพิ่นก็เว้าในโทรศัพท์กับอันที่เราถ่ายทำอยู่นี่
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าเลขสิออกตัวเก่าแล้วเพิ่นก็บอกว่า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้ากับบ้านเลขที่ห้าห้าแล้วก็ศูนย์ห้าที่เพิ่นบอก
ห้า อืม <chuckles>
แต่ว่ามื้อนี้โทรได้บ่แม่มื้อนี้
เพิ่นรับโทรศัพท์บ่ได้ค่ะ เพิ่นสิละเพิ่นสิเลิกงาน
อ๋อ
อั่นสองทุ่มครึ่งไปฮอดบ้านก็สามทุ่มแล้วค่ะมันก็ดึกแล้ว เพิ่นให้เข้างานตอนประมาณเก้าโมงเช้านี่ค่ะอืม
อ๋อ แต่
โอ้ตอนนี้เพิ่นทำงานอยู่
เพิ่นทำงานอยู่
ทำงานค่ะทำงานเข้ากะ
ถ้าโทรไปไอ้เวลาทำงานนี่ก็สิรับบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ มันบ่สะดวก
แม่น
เพิ่นก็หัวหน้าสิว่า <chuckles>
ครับ
อืมก็
ก็
จั่งใดจั่งใดคันอยากเว้ากับเพิ่นก็ประมาณประมาณประมาณจักบ่ายๆค่ะบ่ายหนึ่งบ่ายสองก็ได้ หรือเที่ยงก็ได้
ช่วงเวลาพักเที่ยงเนาะ
ช่วงพักเที่ยง
ค่ะเที่ยงๆก็ได้
อืม
มื้อหลังค่ะ
ครับ
อืม
แต่มื้อมื้อมื้อเพิ่นสิจุดธูปเนี่ยคือเพิ่นสิจุดเฉพาะมื้อ
เอ๋ มื้อเลขออกค่ะ
เลขออกแล้วก็ช่วงช่วงเช้าเนาะ
มื้อเลขออก ช่วงเช้า
ก่อนเพิ่นสิไปเฮ็ดงาน
ค่ะเท่านั้นน่ะ
ครับมื้อนั้นจั่งค่อยสิได้ฟังเสียงเพิ่นแหล้วคันว่าจั่งซั้น
มื้อนั้นล่ะค่ะ คือคือมื้อเลขออก
ครับ
มือเล็กออกกันบ่
สิฟังฟังเสียงเพิ่นได้อือแต่ว่าเพิ่นมักตัวใดมันสิมักออกตัวนั้นเดะ <chuckles>
เพิ่นท่านได้เปิดเผยมายังแม่งวดนี้
บ่ทันเปิดเผยหยังค่ะ เปิดเผยแต่ว่าได้แจกเงินคนเบิดบ้านซื่อๆบ่ได้เปิดเผยตัวเลขเลยค่ะ
อืม
บ่ทันว่ามักตัวนั้นตัวนี้นะบ่
บ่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 เว้าให้แม่ฟังบ่บ่ได้ทันมักตัวใดจักตัวเพราะว่าเพิ่นทันได้ฝัน
อืม
อืม
เพิ่นเพิ่นโทรมาคุยกับแม่นี่บอกแค่ว่าฝันว่าได้แจกเงินพี่น้องเบิดบ้าน
แจกเงินคนเบิดบ้าน ค่ะ
อ่าแจกเงินคนเบิดบ้าน
อืม
จั่งใดน้อบัดนี้ถ้าเราตีเอาเอง
ค่ะ
ฝันได้แจกเงินคนเบิดบ้าน
ค่ะ
แม่น
อืม
ฝันแค่นี้บ่ครับฝันแบบนี้บ่
ฝันแค่นี้ค่ะฝันฝันแบบนี้ ฝันว่าฝันว่าเงินมีแต่แบงค์พันแจก
อ๋อมีแต่แบงค์พัน
มีแต่แบงค์พันอืมอืมเพิ่นว่าย่างใส่กับอันมีคนเอาเงินมาให้มีแต่แบงค์พันแบงค์พันเพิ่นว่าแบบนี้เพิ่นก็ว่าทันตีเป็นตัวเลขหรอกค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เว้าได้แค่นี้
อืมครับ
ต้องรออีกทีหนึ่ง <chuckles>
วันที่สิบเจ็ดที่ซั่นเนาะ
สิบหกบ่
สิบหก
หก
โอ้สิบหกติ
สิบแปดเลขออกแล้ว
สิบเจ็ดก็เลขออกแล้วตัวเนาะ
แม่นข่อยหลุดปากบ่ติ
สิมาเอาหยังให้เพิ่น
ฮะ
<chuckles>
<laughs> ได้
แม่นข่อยแม่นข่อยหลุดปากติ
จักแล้วว่าแม่นหลุดปากบอก
สิบเจ็ดแม่นแท้เนาะ
เอฟ ซีติสิบเจ็ดอะ
นอน ของแม่อีกแล้ว
เออมันก็ตรงกันกับของแม่เจ็ดหนึ่ง
เออ
อา
สิบเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเออ
อา
เอาข่อยก็หลุดปากไปจังซั่น
อา
แต่ว่าอันนี้ก็อันนี้ก็น่าสนเด้
ฮะ
ค่ะ
มีมีแต่แบงค์พัน
สิบเจ็ดอ่ะ
มี
มีแต่
แบ่ง
แบงค์พัน
บางพัน
พัน
อืม
มันคือแบงค์พัน
ตีจั่งใด
ตีจั่งใดแบงค์พัน
อืม
แจกเบิดบ้าน
แจกบ้าน
เอาจักแล้วห่าออกหนึ่งศูนย์
น้องเพิ่นฝันว่าได้แจกเงินคนเบิดบ้าน
แต่ว่าน้องก็ว่า แต่ว่าน้องว่าน้องตีคร่าวๆนี่คือว่าศูนย์หนึ่งหั้นนะ
นั่น
ตีคร่าวๆซื่อตีคร่าวๆไว้
ข้าวๆ
แต่ว่าตัวเลขบ่ทันได้มีค่ะเขา
อืม
เขาคร่าวๆ
บ่ทันได้คักใจว่าซั่นเถาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
แต่คร่าวๆก็คือ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
คร่าวๆศูนย์หนึ่ง
อ่าอันนี้ซื้อศูนย์ศูนย์มันก็คือออกยากนะ
ว้าย
ก็บ่แน่แหล้วแม่ บางเที่ยห่ามันออกเนาะ
สิบปีออกเทื่อหนึ่งบ่ศูนย์ศูนย์
ฮะ
สิบปีสิออกเทื่อหนึ่งบ่ศูนย์ศูนย์น่ะ
บ่แล้วครับ
แน่
ลางเที่ยออกปีหนึ่งออกสองเทื่อก็มีเด้
เสียดาย
<laughs>
เออ
เงินว่าซื้อศูนย์ศูนย์ก็ได้
แม่น
เนาะ
มันบ่ออกเว้ย
มันเป็นเลขที่ออกยาก
เนาะ
แต่งวดก่อนก็เลขหน้านึง
แต่ว่ามันก็บ่แน่นอนดอก
งวดก่อน
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย
เนาะ
เออเลขหน้าออก
ที่ออกอยู่สารคาม
เนาะอันทั้งนาน
ข้างหน้า
เลขหน้าสาม
แม่
เออ
ตัว
อันต้องศูนย์เสยว่า
นั่นแหล้ว
จักหมุนจั่งใดล่ะฮอดศูนย์ศูนย์สามตัว
จากแล้วเพิ่นมันเด้อ
เนาะ
คนยกลูกบอลนั่นแหล้ว
เออที่ว่าลูกบอลอิหยังก็มันอิหยังเทื่อหนึ่งเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ดอกอ้วน
เอาพี่น้องถ้าตีได้ก็เอาลองตีเบิ่งก่อนเด้อ
แต่ว่าเพิ่นนั่น
ฝันว่าเพิ่นได้แจกเงิน พี่น้องเบิดบ้าน
เพิ่นสิมักเลขเพิ่นนำน้องรำไพสิมักบอกเลขตอนที่หวยใกล้สิออกเด้อ
อืม
ประมาณหวยใกล้สิออกเพิ่นสิเปิดเผยออกมาดอกว่าเพิ่นสิฝันแบบใด
ครับ
อ่าช่วงนี้บ่ทันได้เปิดเผยนะอาจน้องสิได้ก็ได้ แต่ว่าหั้นสิทันได้เปิดเผย
อืม
อย่ามันอั้น
บ่ทันได้บอกแม่คือกัน
แม่นบ่
บ่บ่ได้บอกแม่
อย่ามันอั้นเนาะ
ย้านมันอั้นบ่ทันได้บอกแม่
เนาะ ทันได้บอกไผ
อ่าบ่ทันได้บอก
บอก โค้งสุดท้าย
อ่า
ทันก็ทัน
เพิ่นน่ะประมาณ
ทันก็ทันแต่ว่าเราถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันนี่แหล้ว
พี่น้อง พี่น้องรอติดตามนะครับในวันที่สิบหก
วันที่สิบหก อ่า
ก็รอเลขธูปเนาะ
ตั้งแต่
อ่า
เอาตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
อืม
แอดมินก็สิมานั่งถ่ายแล้วห่อของมาพร้อม
เออมาพร้อม
<laughs> นั่งท่าอยู่นี่ตั้งแต่สองโมงเลย
อืม แม่นตื่นขึ้นก็อาบน้ำ
เพิ่นจุดตอนใดก็
อ่า
ค่อยโทรหาเพิ่น
แม่น
อ่า
ก็สิมานั่งดีบ่ดีนั่งไลฟ์สดถ่ายนี่แล้วโลดเอา
เอ้ยสด
อืม
นั่งไลฟ์สดถ่ายอยู่หน้าบ้านน้องลำไพเลย
อ่า
แล้วเลขความฝันนี่ ถ้าเพิ่นมีฝันหรือว่ามีตัวเลขจั่งใดก็ค่อยรอเอาชัดเจนมื้อนั้นอีกเที่ยหนึ่งเนาะ
คือ ค่ะคือมื้อเก็บตกมื้อนั้นเลยค่ะ
ครับ แต่ว่าเลขธูปนี่ได้แท้แน่นอนล่ะ
อืม
เช้าวันที่สิบหก
เช้าวันที่สิบหก
ค่ะ
ไม่เกินสี่โมง
อ่ามันบ่เกินสี่โมงเช้า
ไม่เกินสี่โมงเช้า คือเก่านั่นล่ะก็
เวลาเก่าค่ะ
พยายาม
เวลาเก่า
พยายามสิลงให้พี่น้องได้เบิ่งให้เร็วที่สุดถ่ายปึ๊บลางเที่ยก็สิบ่ได้ตัดต่อพู้นล่ะก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเลยเพราะว่าพี่น้องรอหลาย
อืมเอฟซี
คอมเมนต์มาหลายครับเอฟซีรอหลาย
บ่คอมเมนต์บ่
เอฟ ซี ก็
เพิ่นถูกแหน่บ่ล่ะค่ะ
ก็
ก็ถึงเนี่ยนะครับแต่มันเป็นเลขอันเนาะ
ก็ต้องมีคนถูกแหละ
เลขอัน
เลขอันเลข
ครับต้องมีคนถูกอยู่แต่ว่าพวกผมก็บ่
อ่า
จ่ายบ่เตรียมจ่ายเครื่องแน่
รู้เนาะว่าเพิ่นผู้ใดถูกบ่ถูก
เนาะ
บางคนก็บ่ซื้อ
อืม
ว่าเลขอัน
แต่ว่าถ้า
ว่าเลขจ่ายเครื่องเพิ่นก็บ่ซื้อลางหม้องก็บ่รับเลย
อัน แต่ว่าน้องรำไพเพิ่นฝันได้ก่อนมันสิอั้นนี่ค่ะเนาะเพิ่นว่าฝันเล่นเห็นหมู่เก่าเป็นอาทิตย์เพิ่นเดะ
อืม ครับ
แม่น
แบบแบบงวดว่าหั้น
เลขมาอั้นนำทีหลัง
ครับ
แม่น
อืม
เพิ่นบอกแต่ต้นวีคพุ่นล่ะ
แม่นแต่ว่าเลขมาอั้นทีหลัง
ศูนย์ศูนย์เก้าห้าศูนย์น่ะอั้นเบิดเลย
อืม อันพญารัตว่าคันออกห้าศูนย์วันนี้กูก็เงินตายอยู่ดอกเว้ยนะเพิ่นว่าออกอีหลีไม่ออกแต่ศูนย์เก้าแท้เพิ่นว่า
มันเนี่ยนะตั้งแต่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าออกดูดูอ่ะออกดูศูนย์เก้าศูนย์หก
มันก็ออกดูเนาะ ศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ออก แล้วก็ออกแล้วก็ออก
ก็ลองเบิ่ง
อืม
ฮะความฝันของน้องน้องลำไพเอาไปก่อน
เขียนเขียนแหน่เข้าๆเขียนแหน่จักหน่อยเดี๋ยวพี่น้องที่ว่า
เข้าๆ
อืม
ฟังฟังบ่ทันจำบ่ได้เขียนเขียนให้เบิ่งเป็นโตโลดเอ้า
นี่ เขียนซัวเพิ่นเนี่ย
แอดมินแรปโพดบ่
อืม
แอมมิน
อืม ฝัน
ความฝันน้องลำไพ
สิบหก
อันยามเพิ่นไลฟ์สดอีแม่เพิ่นไปบ้านเฮาอีกแล้วติเพิ่นว่า
<laughs>
มา
เพิ่นเห็นนี่
กับเอฟ ซี ก็
เออ
เพิ่นเห็นนี่ค่ะเพิ่นเห็น
เอฟ ซี ก็ให้ตามตามเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่จะไป
<laughs> เพิ่นมาหาข่าวหาหยังว่าแต่แล
อัน ทัก้ทักเฟซเพิ่นไปเพิ่นก็บ่รับเป็นเพื่อนอยู่
ว ติแม่นบ่
อืม
ครับทักเฟซเพิ่นไป
อืม
ทักไปอยู่ขอเป็นเพื่อนอยู่แต่เพิ่นบ่ทันได้รับ
เอาเรือ
อืม
นะครับ
แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นเว้าอิหยังให้ฟังหรอกค่ะว่า
ครับเพิ่นอาจจะบ่ได้เบิ่งมั้ง
อืม
อาจจะบ่ได้เบิ่ง
ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์
อืม
ตัวใหญ่ๆ
เอา ศูนย์หนึ่ง
คร่าวๆเด้อค่ะคร่าวๆ
คร่าวๆคิด
อืมเอ้ยๆๆเอ้ย
ศูนย์หนึ่งขีด
ขีดตั้งใจเลยขีดตั้งใจเลยขีดตั้งใจว่านี่
เขียนทั้งใต้เลยอืม
ศูนย์
กับศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
เอาบาทนี่เลข
อือไข่สองหน่วยทำนี่ละอันนี้คือเป็น
ข้าว
ความฝันของเพิ่นเนาะเฮาก็เอามาตีได้ซ้ำนี้
ฝัน
อืม
ความฝันของน้องลำไพแท้ๆเด้อครับ
ให้แม่ให้แม่เราถือให้
อามลองหันก็
เดี๋ยวจังใดก็อย่าฟ้าว
หน่วยไข่บาด
ตัดสินใจลงทุนหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้ชัดเจนปานใด
เพิ่นฝันซื่อ
ถ้ามื้อได้ชัดเจนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
ครับ ชัดเจนก็คือวันที่สิบหก
วันที่สิบหก
ตอนเช้าบ่เกินสิบโมงเช้านะครับ
อันนี้เป็นเลขความฝันของเพิ่นคร่าวๆเนาะ
เห็นบ่
พี่น้องก็กดติดตามไว้นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอนะครับที่จะบ่พลาดคลิปพี่น้องต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อถ้าบ่พลาดคลิปนะครับเนาะอันนี้คือเป็นความฝันของน้องลำไพนะครับฝันว่า
แจกเงิน
แจกเงินชาวบ้าน
ชาวบ้าน
เบิดบ้าน
เบิดบ้าน
นะครับ มีแต่แบ่งพันว่าติแม่
มีแต่แบ่งพัน
มันจะแบ่งพัน
มีแต่แบ่งพันนะครับแจกโอ้ให้เพิ่นได้แจกดีๆเด้องวดนี้
มันจะแบ่งพัน
มีแต่แบ่งพันเลยเนาะ
มีแต่แบ่งพันเอาพี่น้อง เอฟ ซี ตามให้เราเด้อมาจอบเพิ่นเรื่อยอยู่ <laughs> บ่แม่นว่าบ่มาจอบหาน้องฝันมื้อใดก็สิได้
ก็มาตามให้เรื่อยๆนะครับนะหาคนนี้ความฝัน
ลงให้กับพี่น้องเบิ่งอยู่จังซี่แหล้วเนาะ
เพิ่นก็ฝันแล้ว
เพิ่นฝันแล้ว
นะครับฝันว่าได้แจกเงินชาวบ้านเบิดบ้านแจกแบ่งพันมีแต่แบ่งพันน้องเพิ่นก็เปรยๆมาศูนย์หนึ่งเนาะที่เพิ่นมักอยู่ในใจอยู่ตอนนี้
ค่ะเขาเพิ่นข้าวซื้อค่ะ
นะครับเพิ่นมักใจอยู่ตอนนี้นะครับผม
ครับคร่าวๆเนาะ ถ้าสิมา
เอาจากใดก็รอติดตามเนาะวันที่สิบหกตอนเช้านะครับไม่เกินสี่โมงเช้านะครับอยากจะมาติดตามให้สำหรับแนวทางความฝันน้องลำไพแล้วก็เลขถูกเพิ่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
จะได้สองได้สองอย่างเลยวันที่สิบหกก็คือเลขธูปแล้วก็ความฝัน
ครับ
ความฝันค่ะ
เพิ่นสิบอกเป็นตัวเลข
บอกเป็นตัวเลข
เป็นตัวใดแน่เนาะก็รอติดตามอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับ น้องรำไพนะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้เป็นข่าวๆก่อนเนาะครับเนาะเพิ่นโทรมาคุยกับแม่ แต่ว่าทางทีมทีมงานเขาก็อยากฟังเสียงเพิ่นพุ่นแหละแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นะครับก็บ่ได้โทรนะครับบ่ได้โทรโทรบ่ได้นะครับก็เอาไว้วันที่
แม่งาน
สิบหก ตอนเช้านะครับ อันนั้นจะได้ฟังเสียงเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
ตอนเช้า
เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่นเพิ่นออกกะมาพอดี
ตอนเช้าเอา เอาครับ ครับ
อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณแม่หลายครับผม
ครับขอบคุณแม่หลายๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ครับสวัสั
ค่ะ
บ
ดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทุกคน
ขอบคุณครับ